เจอสาวตาหวานเมืองมุกดาหารริมโขงในใจไออยากเชื่อมโยงหัวใจสองเฮาเข้ากัน ข้าวสารก็ขาวสาวงามเลิศฟ้าลาวัน พบกันริมโขงคืนนั้น ยังเก็บไปฝันบ่
มาวันนี้จะได้ เรียนถามท่านนะครับ เกี่ยวกับจุลกฐินนะครับว่า ผลจากการทำจุลกฐินเนี่ยนะฮะให้กับชาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีผลในด้านการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับผมครับในเรื่องของการจัดงานจุลกฐินนะครับของจังหวัดมุกดาหารเข้าใจว่าไม่ได้จัดมานานแล้วนะครับแล้วก็ จุลกฐินนี่จัดยากนะครับก็ กระบวนการการทำจุลกฐินนี่ก็เริ่มตั้งแต่การปลูกฝ้ายนะฮะแล้วก็การเก็บดอกฝ้ายนะฮะรวมทั้งมาปั่นทอแล้วก็ตัดเย็บนะฮะเพื่อที่จะถวายองค์จุลกฐินนะครับก็ ทั่วประเทศไทยก็คิดว่านะฮะปัจจุบันคงคงจะหาได้ยากแล้วนะครับแล้วก็โอกาสที่จะ ประชาชนที่จะเข้ามาร่วมทำบุญนะฮะหรือว่าเข้าจะมาร่วมกิจกรรมคงจะยากนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของจังหวัดมุกดาหารนะฮะซึ่งจะจัดงานจุลกฐินเป็นงานประเพณีของ จังหวัดนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการเข้าชมนะฮะวิธีการหรือว่ามาร่วม งานบุญในครั้งนี้นะครับ นอกจากในนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วนะครับก็ นักท่องเที่ยวหรือประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงนะฮะก็คิดว่าสามารถที่จะเข้ามาร่วมงานบุญจุลกฐินนี้ได้นะครับ
นะครับ ซึ่ง เยาวชนนักศึกษาต่างๆ ก็จะสามารถที่จะมาชมได้และสืบทอดกันได้ด้วยนะครับทราบว่าท่านดูแลสามจังหวัดดูดูแลจังหวัดอะไรบ้างครับ
ครับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมนะฮะก็รับผิดชอบในเรื่องของ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารสกลนครและก็นครพนมนะครับ ในส่วนนี้ก็ งานบุญจุลกฐินนี้นะครับก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารนะครับรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะฮะเนื่องจาก ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารเองนะฮะก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะฮะทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติภูสาดอกบัวนะฮะอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะฮะซึ่งมีหินแปลกสวยงามนะฮะรวมทั้ง วิวทิวทัศน์บริเวณริมแม่น้ำโขงนะฮะซึ่งเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวนะฮะรวมทั้ง ตลาดอินโดจีนซึ่งมีชื่อเสียงของของนักช้อปปิ้งชาวไทยนะครับรวมทั้ง เรื่องของ เกจิอาจารย์นะฮะ วัดวาอารามนะฮะซึ่ง เป็นเส้นทางท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะโดยที่จังหวัดมุกดาหารเองก็มี ในภาพรวมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเราได้ ทำเส้นทางนะฮะเพื่อ เผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาก็ใน ส่วนของมุกดาหารเองก็มีเส้นทางเลาะเลียบริมแม่น้ำโขงนะฮะซึ่งจะเชื่อมโยงของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมุกดาหารนครพนมแล้วก็เรื่อยไปถึงหนองคายแล้วก็จังหวัดเลยนะฮะอีกเส้นทางหนึ่งก็ เรื่องของศาสนานะครับเป็น เส้นทางคาทอลิกนะฮะซึ่งจังหวัดมุกดาหารเองก็มีวัดสองคอนนะฮะซึ่งมีโบสถ์นะฮะ ซึ่งได้รางวัลสถาปัตยกรรมนะฮะแห่งเอเชียนะครับแล้วก็เชื่อมโยงต่อไปที่โบสถ์วัดทรงแยที่จังหวัดยโสธรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเรื่องของ เส้นทาง บูรพาจารย์สายพระอาจารย์มั่นนะฮะซึ่งททท.ก็ได้ทำเส้นทางเชื่อมโยงตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่พระอาจารย์นั่นเกิดและบวชจำพรรษานะฮะแล้วก็เรื่อยมาที่จังหวัดมุกดาหารนครพนมรวมทั้งสกลนครนะฮะซึ่งสกลนครก็จะเป็นที่ มีพิพิธภัณฑ์นะฮะของพระอาจารย์มั่นอยู่นะครับก็คิดว่าเส้นทางหลักๆนี้นะฮะน่าจะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วไปนะฮะรวมทั้ง เรื่องของบุญจุลกฐินนะฮะก็สามารถที่จะเชื่อมโยง ในเรื่องของเส้นทางศาสนาแล้วก็เรื่องของ เส้นทางออมบุญของจังหวัดมุกดาหารได้ครับ
เอาละครับวันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม แม่อยากให้เชิญชวนออกมาเที่ยวกันเยอะๆสักนิดหนึ่งว่าเมืองไทยเรามีดีอย่างไรบ้างนะฮะเชิญชวนสักนิดหนึ่งครับท่าน
ครับก็ก็ขอเรียนเชิญนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะฮะ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับทั้งแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับรวมถึงสถาปัตยกรรมริมแม่น้ำโขงวิถีชีวิตของชนเผ่านะครับรวมทั้งกิจกรรมงานประเพณีนะฮะซึ่งงานบุญจุลกฐินในครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญและก็ ประชาชนทั่วไปและก็นักท่องเที่ยวน่าที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เมืองมาขามหวานตำนานแบบเผ่าพื้นเมืองหอแก้วเสียดฟ้าลือเลืองผู้ผาเธอแก่งกระเบา งามตาชายโค้งเชื่อมโยงพี่น้องไทยลาวลำมวนพญาเกี้ยวสาวดังยาวเสียงกลอง